อ่าสวัสดีครับอยู่กับช่องปันคุณทีวีนะครับอ่าสบายดีกันไหมครับ อันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับที่เราไปช้อปปิ้งกันมาจากตลาดอ่าคงอุดมฝั่งโน้นนะครับนี่ ขั้นกลางด้วย รถไฟนะครับนี่ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วฝั่งโน้นเรามาเดินร่มๆกันดีกว่านะครับเนี่ยเดินไม่ไกลครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะ ก็มาลงที่ อ่านี่รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางซ่อนนะครับแล้วก็เดินตามสกายวอล์กมาเลยครับเออเดินมานี่แล้วไปลงตรงสถานีตรงนู้นนะครับ สถานีตรงนู้นเนี่ยเนี่ยลงมาครับแล้วก็ ข้ามรางรถไฟมาข้ามถนนมานะครับ เป็นถนนกรุงเทพนนทบุรีแล้วก็มาเจอตลาดคงอุดมเลยแต่ถ้าใครวู่วามหน่อยก็สามารถลงได้ตั้งแต่ จุดเช็คอินตรงนู้นเลยเตาะบัตรนะครับแล้วก็เดินลงมาเลาะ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 ลงมาก็จะมา เดินเลี้ยวซ้ายเข้ามา เข้าตลาดบางซ่อนได้เลยนะมันเราไม่ไม่แน่ใจว่าเขาตกลงแล้วเขาจะเรียกว่าตลาดอะไรนะแต่เขาเรียกติดปากว่าตลาดบางซ่อนตลาดบางซ่อนนะครับนี่วุ่นวายไม่ใช่เล่น อ่าเวลาที่ถ่ายตอนนี้ก็ ประมาณแปดโมงสิบนาทีนะครับ โอ้โหของวันอาทิตย์ เดินข้ามถนน เอ่ออุณหภูมิอุณหภูมิก็ประมาณยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าองศานะครับเช็คแล้ว อ่าเป็นพื้นที่ของสน.เตาปูนนะครับตลาดเมื่อกี้เป็นพื้นที่ของอ่าสน.ประชาชื่นนะครับ ถนนกรุงเทพนนทบุรีนี่เป็นปากทางเข้านะครับนี่ จะมีร้านขายของสุขภัณฑ์ อ่าสังฆภัณฑ์ <laughs> พูดพูดผิดพูดผิดขอโทษครับ อ่าต่อไปนะครับเดินมาเรื่อยๆเลย มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรียงเบอร์ อ่าร้านขายหมูทอด นะครับ โอ้หมูทอดน่ากินนะ อ่า ข้าวเหนียวหมูทอดมีข้าวเหนียวแบบ ข้าวเหนียวแบบข้าวกล้องเหรอ นี่เป็นร้านขายดอกไม้ไหว้พระ ก็เช้าๆก็จะมีพระมาบิณฑบาตด้วยนะ นี่ปลาต้องโก ปลาต้องโกสเปนเนี่ยอร่อย นี่น้ำมันเขาใช้แบบว่าเขาเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา น้ำมันสะอาด โจ๊กครับโจ๊กนี่ เช้าๆแล้วกินโจ๊กนะข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้ม ดูดิ ไก่ตัวอ้วนๆ ตอนนี้ก็โห รู้สึกว่าตลาดนี้จะคึกคักมากนะครับเนี่ย ตรงนู้นเป็นข้าวขาหมู เนี่ย ก็จะมีนี่อันนี้กับข้าวถุงนะครับกับข้าวถุง นะ มีขนมปังทาเนย ทาแยมห้าเอ่อแผ่นสิบบาทนะครับ นี่ ร้านขนมไทย มีต้มจืดร้านต้มจืด นี่หม้อใหญ่ๆเลยนะครับถุงละสามสิบบาทขนมจีน ขนมจีบขนมจีบ ขนมจีบก็มีกำลังนั่ง นั่งห่อกันข้างหลัง อันนี้ร้านข้าวผัด ขนมครกนี่ก็โหขนมครกนี่เริ่มจะหมดละ เริ่มเก็บของกันละ ตลาดนี้เดินเร็วนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบว่ารวดเร็วมาก นี่ร้านโจ๊กโอ้ อันนี้ของแห้งนะครับนี่โอ้ มีฟักทองใบเตย เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารเนี่ยส้มโอ้ สวยๆเลยฮะ ตลาดนี้ก็จะเรียงกันแบบสเปซสปาหน่อยครับ เอาเป็นว่าสไตล์ลูกทุ่ง เจออะไรก็ เจออะไรก็ซื้อก่อนได้เลยนะไม่จำเป็นต้องแยกโซน อ่า เดินไปแล้วก็ เดินไปแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยโอ้โห มีข้าวไข่เจียวโปะข้าวนะครับนี่ ผักสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ขนมจีน นะโหร้านนี้บอกแล้วว่าขายดีเห็นไหมแกงจะหมดแล้ว เออถ้าตื่นสายเนี่ยหมดสิทธิ์เลย <laughs> ตลาดนี้จะแบ่งเป็นสองสองส่วนนะครับ ส่วนนี้จะโหดหน่อยจะเป็นพวก ของสดที่ตัว เบ้งๆเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู <laughs> ปลาแซลมอนเป็นแบบ อย่างนี้นะครับนะ นี่ของทอดนี่นะ อืม หมูทอดเนื้อทอดเนี่ยนี่หมูสด นี่เครื่องชั่งอย่างนี้เลย หั่นเป็นก้อนใหญ่ๆเห็นไหมเริ่มโหดแล้ว นี่ผักสดๆสีสันโอ้โห สวยงาม ร้านนี้ขายกระเทียมอย่างเดียวเลยนะครับนี่ ร้านนี้ก็ขาย ร้านนี้ก็ขายกล้วยอย่างเดียว กล้วยสวยๆ <laughs> ก็ขายปนๆกันไปนั่นแหละครับร้านสรุปแล้วเป็นเจ้าของเดียวกัน ฝั่งตรงข้ามมีเซเว่นด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเริ่มมี ร้านขายพวกอ่า ของใช้นะครับ เฮ้ยกางเกงสวยงามกางเกงเด็กกางเกงผู้ใหญ่ เห็นไหมเริ่มปนกันละ <laughs> น่าจะเป็นอีกคนละเจ้าของ นี่ มีรองเท้าใหม่ๆอย่างนั้นเลยนะ อืม กลิ่นแบบว่า <coughs> กลิ่นยางพลาสติกนี่ลืมเลย แทงจมูก เพราะว่าเราเดินผ่านไอ้ ร้าน แมลงทอดนี่ก็โอ้โหเตะจมูกแล้วมาเจออันนี้ยิ่งไปกันใหญ่ หนักเลย นี่ไงบอกแล้วว่าร้านโหดหน่อยนี่เขาจะอย่างนี้เลย รังผึ้งก็มีนะ รังแตน นี่ไงบอกแล้วจะเริ่มจะเริ่มโหดโอ้โหนี่แมลงที่เขาไปทอดกัน นี่ไงครับขาขาหมูนะบอกว่าชิ้นที่ใหญ่นี่ไก่ตัวใหญ่มาก อืม นี่มีกบมี อืม มีหอยขมหอยโข่ง โอ้เป็นไง บอกแล้ว หอยเหยมาลงแมลงเนี่ยมีหมดเลยนะครับนี่ นี่บอกแล้วว่าโหดครับ ที่วางกับพื้นก็มีนะเป็นปูเป็น เออเป็นกบ นี่นะ คือบางคนซื้อไปแล้วไปไปปล่อยก็มี เนี่ย ซื้อไปทำบุญไปปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะบางทีถ้าซื้อตามบริเวณวัดเนี่ยเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาจับมาขายใหม่อีก <laughs> โอ้โหหลุดละเราหลุดละโอ้ น้ำปลาร้าน้ำปรุงทั้งนั้นเลยมีหมด โหสะเดา สะเดาสวยเลย ผักเขาสวย <coughs> ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เก็บรถเข็นรถอะไรนะ จริงๆเมื่อก่อนมียาวไปถึงด้านนู้นเลยอ่ะ เนี่ยโอ้ยเห็นผู้คนจับจ่ายแล้วก็มีความสุข คือพูดง่ายๆคือเห็นเขาเสียตังค์แล้วเรามีความสุข <laughs> ดีกว่าเราเสียตังค์ นี่ผ้า อ่า อืม แต่ว่าเป็นคลองถมคลองถมย่อยๆมินิคลองถมอ่า ตลาดก็จะขายคล้ายๆกันนะครับระหว่างตลาด โพอุดมกับตลาดบางซ่อนเนี่ยคล้ายๆกัน เนี่ยถุงถุงพลาสติกแบบนี้ก็มีขายนะ อ๋ออันนี้เป็น เป็นไอ้นั่นอะอะไรวะเอ่อ ผ้าปูโต๊ะกินข้าวนะ มีหลากสีเลย อืม นี่ไงโอ้โห ของเด็กเล่นคนเอ่อของลงของเล่นเล็กๆแบบ เขาก็มาขายกันนะหาซื้อให้เด็กเล่น อืม คือถ้าพังแล้วก็ทิ้งได้ แต่บางคนซื้อไปสะสม แบบว่าเป็นของหายากนะนี่กางเกงตัวร้อยสามสิบเก้าบาท มีของใช้ภายในครอบครัวเล็กๆน้อยๆเสียแล้วทิ้งน่ะไม่คิดอะไรมาก เยอะแยะไปหมด อ่า นี่น้ำหอม นี่น้ำหงน้ำหอมก็มีนะ ก็แบบบ้านๆเลยนะครับนี่นี่ร้าน โหตรงนี้กลิ่นซีฟู้ด อืมนี่ต้มแซ่บ ต้มแซ่บกำลังเดือดๆตรงกลางก็มีทางเดินนะครับนี่ ขายมะขามขายอะไรเออไปเดินดูดีกว่า มีผักสดๆจริงๆก็ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรดีขี้เกียจ <laughs> ซื้อสำเร็จไปดีกว่า นี่มะขามมะขามประกายทองนี่ อยู่ใกล้กับร้านขายน้ำเต้าหู้ไม่ใช่ดิ ร้านนี้ขายเฉพาะขนมเอ่อ ปลาท่องโกอย่างเดียวเลย อืม อืม ตรงนี้ก็เป็นข้าวโพดต้มนะครับนี่ข้าวโพดต้ม ต้มแบบร้อนๆ มีเปลือกด้วยนะ แต่บางร้านเนี่ยเขาก็จะ ไม่มีเปลือก ไม่มีเปลือกก็ดูสะอาดดี อืมข้าวเหนียว อ่าเดินข้ามฝั่งมาอีกฝั่งนึงแล้วเราจะเดินย้อนกลับ นะครับ โอ้โห ยาวๆครับ ดูสิ คิวยาวมากเขามาต่อคิวอะไรกันเลย โหนี่ หนึ่งข้าวเหนียวแทบไม่ทันเลยอะ โอ้โหอ๋อ อันนี้ขายข้าวเหนียวแบบหมูทอด นี่ร้านนี้ขายดีเนี่ย คิวยาวๆ โอ้ ปลาทอดนะครับเนี่ย โอ้ข้างหลังไม่อยากดูหวาดเสียว เขาทุบหัวปลานะครับนี่ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนี่กระเพาะปลานะครับ โอ้โห กระเพาะปลาขายกับน้ำส้ม เอ่อน้ำส้มขวดใหญ่ นะครับอืม มีข้าวห่อ อ๋อนี่โครงไก่ทอดนะครับเนี่ยกำลังทอดใหญ่เลย มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ อืมร้านก๋วยเตี๋ยว มีข้าวผัดอเมริกัน เป็นแบบอย่างนี้เลย โอ้ เป็นข้าวผัดอเมริกันนะครับเป็นกล่องกล่อง เออ นี่เห็นไหมข้าวผัดอเมริกันเมื่อกี้ยังถ่ายไม่ติด อ่า ปึ๊บ นี่ส้มหวานหวานนะครับนี่ ขายพวก เนี่ย เอ่อข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวสังขยา มีหมดเลย นี่ปลาสดปลาสด จะมีซ้ำกันเล็กน้อย ไม่ได้เยอะ บอกแล้วว่า เดินแล้วมีความสุข <laughs> แต่ตอนเดินก็ระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่า เอ่อระวัง เอ่อโดนล้วงกระเป๋านะครับแล้วก็เดินไปโดนใน เดินไปโดนหม้อต้มเขาเนี่ยร้อนๆเลย <laughs> สะดุ้งเลย ระวังนะครับ โอ้ร้านส้มมีขายมีขายเยอะนะครับมีหลายราคาเลยส้มสายน้ำผึ้งโลละสี่สิบห้าสิบ นะอันนี้ก็ ภาพเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะแอปเปิลอะไรพวกนี้ก็มี ตรอก ซอยนี้จะเป็นซอยปลาทูนะโอ้โหดูแต่มะม่วงมะม่วงสวยเลย เดี๋ยวก็หน้าร้อนแล้วนะ มะม่วงเริ่มมาแล้ว นี่อันนี้หมูแดดเดียวครับ ปลาทู ไส้อั่วเนี่ยไส้อั่วโอ้ ไส้อั่วน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกสด โอ้ แคบหมูแคบหมูเนี่ยมีหมดโอ้โห อ่า แล้วแล้วเราก็เดินมาจนถึงหน้าปากซอยหน้าปากทางของ <laughs> ตลาดนะครับนี่ ตลาดทุกตลาดก็จะมีบอก นะว่าวันนี้คือวันพระนะครับมีดอกไม้มีอะไรมาขาย ส่วนใหญ่ก็มีร้านน้ำเต้าหู้ ร้านขายดอกไม้นะร้านขายกาแฟอยู่บริเวณหน้าตลาดนะครับนะแล้วก็ถ้าจะเดินขึ้นรถไฟฟ้ากลับก็จะมีลายทางเล็กๆน้อยๆประปรายไป นะครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับตื่นตาตื่นใจและ บันเทิงไหมครับ <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ ได้รับชมรับฟังนะครับดูกันเพลินๆนะครับ เช้าๆนะครับออกมาจับจ่ายซื้อของมาทำ อาหารที่บ้านแต่คิดว่าน่าจะซื้อเป็นของสำเร็จมากกว่า <laughs> ขี้เกียจทำอ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่นะครับซื้อมาแล้วครับต้มจืดปลา ปลานึ่งนะครับปลานึ่งถูกตัวละเจ็ดสิบบาทเอง นะ แล้วก็ อะไรนะ เป็นอ่าเป็นปลาต้องโกแบบสเปนอะนะห้าสิบบาทรสบาร์บีคิว นะครับแล้วก็มีชูชีปลาทูนะ สิริรวมแล้วก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับนะแล้วก็ มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าตลาดเนี่ย เปิดทั้งเช้าแล้วก็ทั้งเย็นเลยนะครับตลาดเย็นก็เดี๋ยวตลาดเช้าเนี่ยหกโมงเช้าก็มากันแล้วเขาก็เปิดตั้งแต่ตีห้าแล้วนะครับ ส่วนตลาดเย็นเนี่ยมีตั้งแต่ บ่ายสามเขาก็มาตั้งกันละนะครับนี่อันนี้เป็นของแห้งนะครับเออ แล้วก็จะเป็นแม่ค้าขาจรนะและคนจะเยอะมากๆด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราจะพามาเดินกันนะครับ มีตั้งแต่บ่ายสามไปจนถึงสองทุ่มนะแต่ช่วงที่คนเยอะที่สุดก็จะเป็นห้าหกโมงเย็นนะครับคนเลิกงานมาแวะซื้อ อืม มีมะขามหวานไข่เค็มด้วยนะครับ อ๋อ นี่มีขนมครก ขนมครกไส้ทะลักนะครับนี่อันนี้เป็นขนมไทย โอ้เยอะแยะเลยนะครับเป็นหมูปิ้งหมูนิ่ม เนี่ยเพียบเลยนะ ของกินเยอะแยะเลยแล้วส่วนตอนเย็นเนี่ยจะมีอะไรเดี๋ยว ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมาถ่ายให้ดูนะเห็นเขาบอกว่า แม่คงแม่ค้าเยอะมากแล้วก็ไม่ได้มาดูแม่ค้านะ <laughs> ของขาจรเนี่ยจะมีเยอะมากนะครับส่วนแม่ค้าตอนเช้าก็จะ ก็จะสลับกันไปนะครับจะไม่ได้มาอยู่ที่เดิมนะแต่ก็มีบ้างนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไป ขึ้นรถเมล์กลับบ้านกันนะครับระหว่างทางเดินก็จะมีแกงมี ของขายของกินเนี่ยเยอะแยะเลยนี่ร้านป้าเนี่ยอร่อย นะครับหมดแล้วเห็นไหม ขายหมดแล้วขายดีด้วยนะครับ อ่าเห็นไหม เดินไปเรื่อยๆก็จะถ้าใครตื่นสายก็ เอ่อคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าของมันจะวายหมดแล้ว ประมาณว่าตลาดวายผู้ชายหมดนะครับ อ่า ดูที่รถมายังเดี๋ยวเรานั่งรถเมล์กลับบ้านอ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสตอนเย็นเราจะมา โอเคครับสวัสดีครับ